เขาคนนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่บิดเบี้ยวที่สุดในบรรดาเหล่าอสูรข้างขึ้นผู้รับใช้มุซันกันเลยล่ะครับผู้ที่มีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ทางด้านการต่อสู้และรูปร่างที่ชวนสยดสยองรวมไปถึงทักษะนะครับที่ไม่มีใครเหมือนจนทำให้เขานั้นนะครับเกือบจะกลายเป็นคนที่สามารถโค่นล้มแหล่งกำลังสำคัญของฝ่ายหน่วยพิฆาตอสูรไปได้กันเลยล่ะครับใช่แล้ววันนี้ Anidex นั้นจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับผู้ใช้ปลามรณะในการฆ่าชีวิตของเหยื่อจนตนนั้นกลายมาเป็นอสูรข้างขึ้นในระดับที่5อย่างตัวของเกียโกะกันครับ
どうですか、素晴らしいでしょう。血気術。
เอาละครับเรื่องราวที่เรานั้นจะพาเพื่อนๆนั้นไปดูกันในวันนี้เนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องราวของอสูรจันทราข้างขึ้นในระดับที่5ที่เรียกได้เลยแหละครับว่าเขานั้นเนี่ยเป็นตัวละครที่มีภาพจำชัดที่สุดนะเพราะก็ไม่มีอสูรตัวไหนเนี่ยไปมุดอยู่ในไหเหมือนพี่แกหรอกล่ะครับแถมวันนี้เนี่ยเราจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูประวัติเบื้องหลังของเกียโกะกันด้วยนะว่าทำไมเนี่ยเขาถึงกลายมาเป็นอสูรที่เกียโกะมานี่ก่อนทำไมถึงกลายเป็นอสูรล่ะครับเนี่ย
ไว้ไปรอดูในคลิป
อ๋อโอเคได้แหมเหมือนนั่งเทงูเลยนะเชิญไปรับน้ำผึ้งมะนาวกันก่อนซึ่งเราก็ต้องแจ้งอย่างเงี้ยครับว่าเนื้อเรื่องนี้นั้นนะครับไม่ได้มีการเปิดเผยในมังงะเลยนะว่าพี่แกเนี่ยกลายมาเป็นอสูรยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆจะได้รู้จักเรื่องราวของอสูรตัวนี้มากขึ้นแน่นอนและก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวนะครับของเกียโกะกันเนี่ยบอกพวกเรากันหน่อยสิครับว่าถ้าเกียโกะนั้นจำเป็นจะต้องต่อสู้กับเสาหลักสักคนหนึ่งคิดว่าเขานั้นจะสามารถได้เปรียบเสาหลักคนไหนมากที่สุดอยากฟังความคิดเห็นเพื่อนๆกันจริงๆล่ะครับเอาละครับและถ้าเกิดเพื่อนๆนั้นอยากฟังตัวละครไหนเพิ่มเติมนั้นอย่าลืมคอมเมนต์มาให้เราได้เลยนะครับถึงแม้ว่าเดี๋ยวเรานั้นอาจจะมีการปรับเปลี่ยนคลิปกันสักเล็กน้อยแต่เดี๋ยวเราจัดให้นะครับกับตัวละครนั้นๆเอางี้ก่อนนะเดี๋ยวเกียโกรอนานเราไปทำความรู้จักกับอีกหนึ่งอสูรผู้ครอบครองมนต์อสูรที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างตัวของเกียโกะกันได้เลยครับ Let's start it สำหรับเจ้าอสูรข้างขึ้นในลำดับที่5อย่างตัวของเกียโกะนั่นเองครับเพิ่งได้มามีบทบาทให้เราได้รู้จักเขาเนี่ยในตอนประชุมอสูรข้างขึ้นในภาคหมู่บ้านช่างตีดาบซึ่งมันนั่นเองครับเป็นภาคล่าสุดกันแล้วนะซึ่งก่อนหน้านี้เองเนี่ยเราก็ไม่เคยนะที่จะได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของไอ้เจ้าหมอนี่มาก่อนเลยครับแต่ในตอนที่เรานั้นได้เห็นเขาครั้งแรกเนี่ยแน่นอนว่าตัวตนของเกียโกะเนี่ยสร้างอิมแพคให้กับคนดูไม่น้อยด้วยรูปร่างหน้าตาที่มองจากมุมไหนเนี่ยก็อสูรแบบอสูรจริงๆเลยนะไม่หลงเหลือความเป็นมนุษย์เลยแถมท่าทางคำพูดต่างๆของเขาเนี่ยก็แสดงออกมาให้เราเนี่ยขนลุกไม่น้อยกันเลยแหละครับและจุดเด่นของเขานั้นที่ทำให้คนดูเนี่ยจดจำเขาได้มากเลยทีเดียวก็น่าจะเป็นตัวของไหนะครับที่เกียโกะนั้นมีอยู่เหมือนกับว่ากลายเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายยังไงอย่างนั้นเลยนะซึ่งไอ้เจ้าไหของมันเนี่ยนะครับก็มีเรื่องราวที่ไปที่มาอยู่ไม่ใช่พี่แกเนี่ยเสกขึ้นมาเฉยๆโดยมันนั้นนะครับจะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวในอดีตของเกียโกะนั่นแหละครับถึงภายใน Anime และมังงะนั้นจะไม่ได้มีการบอกเล่านะครับถึงอดีตของอสูรข้างขึ้นตัวนี้จริงๆจังๆสักเท่าไหร่แต่เรื่องราวของเกียโกะนั้นนะครับก็ได้ถูกบอกเล่าเพิ่มเติมในส่วนของแฟนบุ๊กดาบพิฆาตอสูรรวมไปถึงเรื่องราวในอดีตก็ได้มีการบอกเล่าในส่วนนี้ด้วยเช่นกันครับโดยในอดีตเกียโกะตอนที่เขานั้นเป็นมนุษย์ครับเขามีชื่อว่ามานากินะแต่เรานั้นจะขอเรียกเขาว่าเกียโกะเหมือนเดิมนะครับเพื่อที่จะไม่ได้งงเนาะซึ่งตัวของเขาเนี่ยครับก็ได้อาศัยอยู่กับพ่อและแม่ที่หมู่บ้านชาวประมงแห่งหนึ่งโดยที่เขานั้นเติบโตมาอย่างเรียบง่ายและไม่หวือหวาอะไรครับแต่แล้วเนี่ยมันก็มีอยู่วันหนึ่งนะที่พ่อแม่ของเขานั้นออกไปหาปลาในทะเล และพวกเขานั้นเองครับก็ไม่กลับมาอีกเลยเกียโกะในตอนนั้นเนี่ยที่ยังเป็นเพียงแค่เด็กอยู่นั่นเองนะครับก็ได้แต่ทำการเฝ้ารออยู่ที่บ้านของเขาจนวันหนึ่งนะเกียโกะนะก็ได้เห็นศพพ่อและแม่ของเขาถูกซัดมาเกยตื้นที่ฝั่งบริเวณแถวบ้านของเขาครับแต่แล้วความจริงที่ตัวเกียโกะนั้นเนี่ยควรจะเศร้าเสียใจกับการจากไปของคนในครอบครัวนะมันกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นความริเริ่มความบิดเบี้ยวภายในจิตใจของเกียโกะแทนครับเพราะตัวของเขาเนี่ยกลับรู้สึกหลงไหลในรูปลักษณ์ของศพซะงั้นจนกลายเป็นว่าตัวของเกียโกะเนี่ยดันไปหมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องศพแทนถึงแบบนั้นเองครับเขาก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าเก็บศพคนอะไรมานะแต่เขาเนี่ยกลับไปสนใจเกี่ยวกับซากปลาซากสัตว์อะไรพวกนี้แทนครับและด้วยพฤติกรรมแบบนี้ของเขานั่นเองครับจึงทำให้ชาวบ้านนั้นเริ่มคิดว่าเกียโกะเนี่ยเสียสติไปแล้วจากการสูญเสียพ่อแม่ซึ่งจริงๆครับมันคืออาการทางจิตรูปแบบหนึ่งแหละครับโดยตัวของเกียโกะนั่นเองครับหลงไหลในรูปร่างของซากศพมากๆจนถึงขั้นเนี่ยเก็บซากศพปลาพวกนั้นเอาไว้ซึ่งมันเนี่ยก็มีอาการเหล่านี้ปรากฏรวมไปถึงทำให้เขาเนี่ยหมกมุ่นย้ำคิดย้ำทำโดยในโลกจริงๆเนี่ยก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะรวมไปถึงบางตัวละครภายในเรื่องราวที่แต่งขึ้นมาบางตัวนั้นก็มีนิสัยหมกมุ่นคล้ายๆกับตัวของเกียโกะเช่นกันอย่างตัวละครจากเกม MOBA ชื่อดังนะครับอย่าง League of Legends ที่มีชื่อว่าจินนั่นเองครับที่เขานั้นเนี่ยเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่หลงไหลและหมกมุ่นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับเลข4มากๆทั้ง skill ของเขานะครับรวมไปถึงรูปแบบการโจมตีของเขาก็ตามแถมชื่อพี่แกเนี่ยถ้าพิมพ์ตามลำดับตัวอักษรด้วยแป้นพิมพ์ก็จะออกมาเป็นเลข4เหมือนกันครับนั่นก็ทำให้เราพอเห็นเลยล่ะครับว่าอาการของเกียโกะที่หมกมุ่นในซากศพเนี่ยก็นับได้ว่าเป็นอาการทางจิตอีกอย่างหนึ่งของเขาเช่นกันที่ได้มีการใส่เข้ามานะครับในเรื่อง kimetsu no yaiba หรือดาบพิฆาตอสูรมันจึงทำให้พวกชาวบ้านค่อยๆถอยห่างจากตัวเขาออกมาเรื่อยๆและกลายเป็นว่าเกียโกะนั้นจำเป็นจะต้องอยู่คนเดียวอยู่เพียงลำพังแล้วล่ะครับแต่ไม่นานนั่นเองครับตัวของเกียโกะเนี่ยก็ได้เริ่มถูกแกล้งโดยเด็กของคนในหมู่บ้านนั่นแหละครับเพราะด้วยตัวเขานะครับที่ถูกมองว่าเป็นสัตว์ประหลาดนั่นเองมันเลยจำเป็นนะครับที่ทำให้ตัวของเกียโกะนั้นจะต้องทำการลงมือสังหารคนเป็นครั้งแรกและได้นำร่างของเด็กพวกนั้นเนี่ยไปใส่ไว้ในไหเก็บปลาครับและแน่นอนว่าชาวบ้านเนี่ยยังไงก็ต้องรู้เรื่องนี้ดีนะผลจากการกระทำแบบนั้นนะครับจึงทำให้เกียโกะนั้นถูกชาวบ้านรุมทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสก่อนที่เขานั้นจะถูกทิ้งนอนรอความตายอย่างโดดเดี่ยวครับทั้งนี้ทั้งนั้นเองครับโชคชะตาของเกียโกะนั้นก็ดันได้มาถึงจุดพลิกผันเพราะจู่ๆเนี่ยเขาก็ได้พบเข้ากับมุซันนะครับเจ้าแห่งอสูรทั้งปวงในเรื่องดาบพิฆาตอสูรและทำการเปลี่ยนให้เกียโกะนั้นกลายมาเป็นอสูรในที่สุดครับโดยหลังจากที่เกียโกะนั้นกลายมาเป็นอสูรความหมกมุ่นที่บิดเบี้ยวภายในจิตใจของเขาเนี่ยก็กลับยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นไปอีกเพราะตัวของเกียโกะนั้นเนี่ยมักจะจับเหยื่อของเขานะครับเข้าไปในไหและจัดการกับซากศพพวกนั้นนะครับให้ออกมากลายเป็นสิ่งที่เขานั้นเรียกว่างานศิลปะนั่นเองครับแถมความหลงไหลในซากปลาของเขานั้นก็ยังแสดงออกมาในรูปแบบพลังของมวลอสูรของเขาอีกด้วยซึ่งเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยจะไปพูดถึงในทักษะของเขาอีกทีหนึ่งครับ
だがそれもまたいい。
ถึงแม้ว่านั่นนะครับจะเป็นเรื่องราวในอดีตของเกียโกะที่ได้มีการบอกเล่ามาในแฟนบุ๊กของดาบพิฆาตอสูรแล้วเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่านิสัยของเกียโกะนั้นเนี่ยมันมีมานะครับตั้งแต่เขาเนี่ยยังเป็นมนุษย์และพอเขานั้นได้กลายมาเป็นอสูรความหมกมุ่นและความผิดปกติด้านในจิตใจของเขานะก็ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นจนมาเป็นเกียโกะที่เรานั้นได้เห็นในทุ ทุกวันนี้ครับซึ่งตัวของเกียโกะเนี่ยก็ได้เริ่มมีบทบาทครั้งแรกนะให้เราได้เห็นในช่วงประชุมอสูรจานทาข้างขึ้นในช่วงต้นของภาคหมู่บ้านช่างตีดาบนั่นแหละครับโดยที่มันนั้นนะครับจะทำให้เรานั้นสังเกตเห็นเล็กๆน้อยๆด้วยว่าตัวของเขานะค่อนข้างจะเป็นกันเองกับอสูรตนอื่นๆแต่ก็แฝงไปด้วยความน่าขนลุกไม่น้อยเลยตัวของเกียโกะนั่นเองครับได้เสนอเรื่องที่เขานั้นได้ไปพบเข้ากับขุมกำลังสำคัญของพวกนักล่าอสูรนั่นก็คือหมู่บ้านช่างตีดาบนั่นแหละครับแต่เฮียมุซันเนี่ยก็ดันไม่รู้ไปโกรธมาจากไหนนะเล่นจิกหัวเกียโกะมาด่าเล่นซะงั้นครับแต่เกียโกะเองเนี่ยก็ดูจะไม่เกรงกลัวอะไรมากมายนักแถมยังทำหน้าฟินอยู่เฉยเลยนะนิสัยของพี่แกเนี่ยก็ค่อนข้างแปลกกันเลยทีเดียวนะชอบความเจ็บปวดเป็นมาโซคิสหรือพี่คนนี้ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมุซันนะก็ได้มอบหมายให้ตัวเกียโกะและฮังเทงูไปยังหมู่บ้านช่างตีดาบพอเราดูถึงฉากนี้เนี่ยก็พอจะเดาได้เลยแหละครับว่าน่าจะเจอศึกหนักศึกใหญ่แน่นอนเพราะแค่อสูรข้างขึ้นมาแค่ตนเดียวเนี่ยก็ตึงมือสุดๆกันแล้วแต่นี่มีถึง2ตนด้วยกันน่าจะต้องเป็นอะไรที่รับมือได้ยากลำบากสำหรับพวกนักล่าอสูรแน่นอนครับซึ่งหลังจากนั้นไม่นานครับตัวของเกียโกะก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาในหมู่บ้านช่างตีดาบโดยเขาเนี่ยโผล่มาในรูปแบบไหที่ดูไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรเลยแต่พอเหยื่อเข้ามาใกล้ๆเมื่อไหร่แล้วเนี่ยก็จะทำการจับยัดเข้าไหแล้วทำการกินเหยื่อพวกนั้นในทันทีเลยล่ะครับและในการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยเขาก็ได้เจอเข้ากับเสาหลักหมอกที่บอกไว้เลยนะว่านอกจากตึงมือแล้วเนี่ยก็ยังปั่นประสาทสุดๆอีกด้วยแถมตัวของเกียโกะนั้นเองครับก็ยังโชว์ผลงานศิลปะที่น่าสยดสยองของเขาให้กับมุอิจิโร่ได้ดูอีกครับจนทำให้ตัวของเสาหลักหมอกอย่างมุอิจิโร่นั้นเกิดอารมณ์โกรธขึ้นมาเลยทีเดียวล่ะครับถึงแม้ว่าในคลิปที่แล้วเนี่ยเราจะอธิบายไปแล้วนะว่าตัวของมุอิจิโร่นั้นเนี่ยโกรธยากดูจะไร้อารมณ์กันซะเหลือเกินหลังจากที่สูญเสียความทรงจำไปแต่ครั้งนี้เนี่ยพี่แกฉุนขึ้นมาจริงๆเรียกได้ว่าการต่อสู้ของทั้งสองคนนั้นเนี่ยก็แอบลุ้นไม่เบากันเลยนะเพราะฝีมือของทางเกียโกะก็ไม่ใช่เล่นๆเป็นถึงอสูรข้างขึ้นนี่นามันก็ธรรมดาแหละครับที่เขาจะมีฝีมือเก่งกาจและในช่วงท้ายของ Anime ตอนที่5ซึ่งเป็นตอนปัจจุบันแล้วเนี่ยเกียโกะนั่นเองครับก็ได้กลายมาเป็นฝ่ายได้เปรียบและจัดการกับมูอิจิโร่ไปได้นะครับจนทำให้เขานั้นกลายเป็นฝ่ายได้เปรียบขึ้นมาในที่สุดและนี่ก็คือบทบาทของเกียโกะจนมาถึงตอนล่าสุดใน Anime ที่กำลังฉายอยู่ในขณะนี้ครับ และแน่นอนว่าบทบาทของเกียโกะนะก็ยังไม่หมดนะซึ่งมันเป็น part มังงะแหละครับที่ต่อเนื่องกันไปได้เลยซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องขอเตือนตัวใหญ่ๆกันเลยนะครับว่าเนื้อหาตรงนี้จะมีการเปิดเผยสาระสำคัญส่วนมากนะครับในมังงะอีกด้วยใครที่อยากรับชมดู Anime เนี่ยก็สามารถ pause ในจุดนี้ไปได้ก่อนนะครับหรือข้ามไปดูในส่วนของ skill หรือพลังกันได้เลยนะตัวของเกียโกะครับหลังจากเขาเนี่ยสามารถจัดการกับมุอิจิโร่ไปได้เขาก็บุกไปยังโรงตีดาบที่เป็นจุดหมายของพวกมุอิจิโร่และได้พบเข้ากับฮากาเนะซึกะครับหรือก็คือช่างตีดาบของทันจิโร่นั่นเองซึ่งไม่ว่าพี่เกียโกะนั้นเนี่ยแกจะขู่ยังไงหรือทำอะไรก็ตามเนี่ยไอ้หนุ่มคนนี้ก็ไม่สนใจอสูรข้างหลังเลยครับเล่นเอาเกียโกะนั้นเนี่ยคิ้วกระตุกกันเลยล่ะแต่ในตอนนั้นนั่นเองนะครับก็ดันมีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นเพราะมูอิจิโร่นะก็ได้รอดชีวิตมาได้และเข้าไปจู่โจมตัวของเกียโกะอีกครั้งทำเอาเสียทรงไปเลยล่ะครับเพราะพี่แกเนี่ยก็คงคิดเอาไว้ว่าไอ้เจ้าเสาหลักคนนี้เนี่ยน่าจะมองเท่งไปแล้วแท้ๆจากมนต์อสูรของเขาถึงแบบนั้นเองครับเกียโกะก็ไม่สนใจและเริ่มต่อสู้อีกครั้งเรียกได้ว่าคราวนี้เนี่ยเหมือนตัวของมูอิจิโร่นั้นจะเก่งขึ้นอย่างกับเป็นคนละคนเลยแถมยังกวนโอ้ยกวนประสาทถึงขั้นสุดนะครับจนทำให้เกียโกะนั้นปรี๊ดแตกกันเลยทีเดียว ท้ายที่สุดแล้วนะครับเกียโกะก็ได้เปิดเผยพลังและร่างที่แท้จริงของมันออกมาครับเรียกได้ว่าเห็นครั้งแรกก็แอบขนลุกกันไม่น้อยเลยนะถ้าได้เห็นฉากนี้ใน Anime ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งฉากนะครับที่อลังการแน่นอนแต่ถึงจะทรงพลังมากแค่ไหนครับท้ายที่สุดแล้วเนี่ยด้วยพลังของมุอิจิโร่ที่เป็นถึงเสาหลักแห่งหน่วยดาบพิฆาตอสูรก็ทำการจัดการบั่นคอของเกียโกะลงไปได้ในท้ายที่สุดถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอสูรนะครับที่ค่อนข้างมีบทน้อยพอสมควรและน่าจะเป็นอสูรข้างขึ้นที่มีเงื่อนไขในการสังหารไม่วุ่นวายเท่ากับอสูรจันทราคนอื่นๆกันแล้วล่ะครับเพราะเขาเนี่ยแค่โดนตัดศีรษะออกไปก็สามารถตายได้ง่ายๆเลยถึงแม้ว่าจะเสียดายที่บทเขาน้อยไปหน่อยแต่ยังไงเนี่ยเกียโกะนะครับก็กลายเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจและน่าจดจำอีกหนึ่งคนภายในเรื่องดาบพิฆาตอสูรครับ
これはとてもいい。
แม้ว่าการต่อสู้และบทบาทของเกียโกะนั้นจะจบไปได้อย่างรวดเร็วนะครับแต่พลังและทักษะของเขาเองเนี่ยก็น่าสนใจไม่น้อยเลยนะโดยพละกำลังในการต่อสู้ส่วนใหญ่ของเกียโกะนั้นจะมาจากมนต์อสูรของเขาที่เป็นไหและปลาอสูรครับซึ่งไอ้เจ้าปลาของเกียโกะเนี่ยก็แอบทำให้เรานึกถึงการ์ตูนสยองขวัญจากนักวาดชื่อดังอย่างจุนจิอิโต้นะครับที่ก็ได้มีการ์ตูนเรื่องเกียวปลาปีศาจนะครับที่มีลักษณะคล้ายๆกันอยู่นะครับในอีกในหนึ่งอีกด้วยซึ่งพลังของเกียโกะเองเนี่ยก็อาจจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องนี้ก็ได้นะโดยรวมแล้วเนี่ยพลังของเกียโกะนั้นนะครับจะเป็นพลังที่เกี่ยวกับการใช้ไหของเขารวมไปถึงปลาอสูรที่เป็นพลังของเขาเองนะครับออกมาใช้ในการต่อสู้ซึ่งที่ไหของเขาเนี่ยก็ดูเหมือนจะมีพลังมิติบางอย่างด้วยที่สามารถกักเก็บวัตถุเอาไว้ได้ปริมาณมากรวมไปถึงตัวของเขานั่นเองครับก็ยังสามารถอยู่ในไหได้ด้วยเช่นกันแอบคล้ายๆกับพลังเปลี่ยนสตาร์ของเจเอลซ่าจากเรื่อง Fairy Tail อยู่นิดหน่อยอีกด้วยครับซึ่งพลังของเขาเนี่ยก็น่าจะมีความสัมพันธ์มากับเรื่องราวในอดีตของเกียโกะที่แปรเปลี่ยนมาเป็นพลังมนต์อสูรให้กับเกียโกะนั่นเองครับงั้นเราไปดูเลยดีกว่าครับว่าพี่อสูรข้างขึ้นในลำดับที่5คนนี้เนี่ยมีท่าการโจมตีอะไรบ้างนอกจากความเร็วที่สามารถวาร์ปไหนู่นนั่นนี่ไปได้แล้วนั่นเองท่าแรกครับมัจฉามรณะเข็มพันเล่มท่านี้เองเกียโกะจะทำการเรียกปลาออกมาจากไหของเขาจำนวนหนึ่งซึ่งปลาของเขาเนี่ยนะครับก็สามารถพ่นเข็มเล็กๆแต่มีปริมาณเยอะมากๆใส่เป้าหมายได้ครับแถมเจ้าเข็มพวกนี้เนี่ยก็ยังมีพิษที่ทำให้คนอื่นโดนทิ่มแทงมีอาการชาเกิดขึ้นอีกด้วยอารมณ์ก็น่าจะเหมือนเอาไว้เล่นสนุกกับเหยื่อประมาณนั้นนั่นแหละครับ
千本針秒殺。
ท่าที่2ครับไหนรกวาลีเป็นมนต์อสูรของเกียโกะที่เอาไว้ใช้ในการจับตัวของเหยื่อเอาไว้ด้วยมวลน้ำที่เป็นรูปร่างไหซึ่งข้างในนั่นเองนะครับก็จะเต็มไปด้วยน้ำที่ยากต่อการเคลื่อนไหวรวมไปถึงนักล่าอสูรนะครับจะไม่สามารถใช้ปราณได้ก็อยู่ในน้ำเนี่ยเนาะจะหายใจได้ยังไงซึ่งก็น่าจะเป็นท่าที่ใช้ในการคุมขังนะครับและขี้โกงมากๆสำหรับนักล่าอสูรเลยล่ะครับว่าอย่างที่รู้นะว่าถ้าหากนักล่าอสูรนั้นหายใจไม่ได้ก็น่าจะมีความลำบากในการต่อสู้กันอยู่สุดๆกันเลยล่ะเพราะงั้นท่านี้เลยมีประสิทธิภาพมากๆในการต่อสู้กับนักล่าอสูรและน่าจะสร้างไว้เพื่อจัดการกับนักล่าอสูรเลยครับ
血気術。
ท่าที่ 3 นรกอสูรทะเลเกียโกะนั่นเองครับจะทำการเรียกหนวดหมึกยักษ์ออกมาจากไหของเขาซึ่งเรียกได้ว่าเป็นหมึกยักษ์ที่ใหญ่จริงๆนะเพราะมันนั้นสามารถทำลายโรงตีดาบได้เลยล่ะครับแถมเกียโกะนั่นเองก็ยังจะดูภูมิใจมากๆอีกด้วยว่าหนวดพวกนี้มีความแข็งแกร่งทนทานสุดๆท้ายที่สุดนะครับก็โดนพี่มูอิจิโร่ของเราฟันทิ้งไปแบบง่ายๆกันเลยล่ะครับท่าที่ 40,000 มัจฉากลางเวหาเป็นอีกหนึ่งท่านะครับที่มีความยิ่งใหญ่อลังการของเกียโกะมากๆเลยล่ะเพราะมันนั้นนะครับคือการที่เขานั้นจะเรียกปลาอสูรจากไหของเขาเป็นจำนวนที่เยอะมากๆเยอะแบบตะโกนกันเลยล่ะครับเพราะถ้าอิงตามชื่อท่าเนี่ยก็คงจะสามารถเรียกออกมาได้เป็นหมื่นตัวเลยล่ะแถมปลาพวกนี้นะครับก็จะมีการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วแถมยังมีฟันที่แหลมคมพร้อมจะฉีกกระชากนะครับเหยื่อไม่ให้เหลือชิ้นดีอีกด้วย แต่ก็นั่นแหละครับพี่เสาหลักหมอกของเราก็สามารถจัดการไปได้แบบชิวๆอีกแล้วนะซึ่งก็เลยไม่ได้เห็นพลังของท่านี้ครับและท่าสุดท้ายเกร็ดสังหารเป็นมนต์อสูรโลหิตท่าไม้ตายของเกียโกะเลยก็ว่าได้เพราะเขานั้นจะทำการเผยร่างจริงของเขาออกมาจากไหซึ่งก็ดูจะมีรูปร่างคล้ายกับมนุษย์มากกว่าเดิมอยู่พอสมควรนะแต่ก็จะมีคลีบและเกล็ดอยู่ตามตัวของเขาอีกด้วยครับแถมพี่เกียโกะนั้นก็ยังบอกเลยว่าร่างนี้ของเขานั้นมีเพียงแค่3คนเท่านั้นที่ได้เห็นโดยร่างนี้ของเกียโกะนั้นมันจะทำให้เขานั้นมีทักษะทางด้านการต่อสู้ที่สูงขึ้นมากๆรวมไปถึงความเร็วความรุนแรงในการต่อสู้อีกด้วยครับนอกจากนั้นการโจมตีด้วยหมัดจากร่างนี้เมื่อสัมผัสกับอะไรที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยก็จะมีปลาอสูรของเกียโกะโผล่ออกมาด้วยเป็นท่าไม้ตายที่ค่อนข้างวุ่นวายอีกหนึ่งท่าในบรรดาเหล่ามนต์อสูรกันเลยล่ะครับ
確実に弱体化させられる。
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับเรื่องราวของอสูรจันทราข้างขึ้นในลำดับที่ 5 อย่างเกียโกะต้องบอกไว้เลยนะว่าพลังของพี่แกเนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นมากๆในบรรดาอสูรทั้งหมดกันเลยล่ะครับเพราะเรานั้นไม่น่าจะได้เห็นบ่อยๆนะกับการที่หยิบเอาไหแล้วก็ปามาเป็นอุปกรณ์ในการต่อสู้แบบนี้แต่ก็ต้องขอยอมรับเลยนะครับว่าการออกแบบตัวละครนะครับรวมไปถึงพลังของเกียโกะเนี่ยออกแบบมาสมฐานะของอสูรข้างขึ้นได้ดีมากๆเลยแต่ก่อนจากกันนะครับอย่าลืมบอกเรานิดนึงนะครับว่าถ้าเกียโกะนั้นจะต้องต่อสู้กับเสาหลักสักคนหนึ่งคิดว่าเขานั้นจะสามารถได้เปรียบเสาหลักคนไหนมากที่สุดครับยังไงเนี่ยอย่าลืมมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะรับรองว่าทางเรานั้นจะตามไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆแน่นอนเอาละครับสำหรับวันนี้เนี่ยหมดเวลาของพวกเราลงแล้วและถ้าเกิดมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดทางทีมของ Anidex นะครับก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยรวมไปถึงเพื่อนๆนั้นสามารถใส่แท็กเวลานะครับเพื่อเพิ่มเติมเสริมข้อมูลที่ทางเราตกหล่นไปได้เพื่อให้หน้าสารบัญ Anidex ของเรานั้นสมบูรณ์แบบกันมากยิ่งขึ้นด้วยครับเอาล่ะวันนี้หมดเวลาของพวกเราลงแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ